สวัสดีนะครับ ทักทายสบายดีพี่น้องปองปายทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อดินแม่นิด Channel นะครับ นะครับเมื่อนี้นะครับพี่น้อง พ่อดินได้ สั่งซื้อนะครับ เบ็ดตกปลามาจาก Lazada นะครับเพิ่งมาทิ้งใหม่ๆนะครับ มาจะมาลองแกะดูนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ นึกอยากจะไปตกปลานะครับ อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ไปตกปลา เปลี่ยนบรรยากาศ ดีๆนะครับ เป็นกิจกรรม หาปลานะครับอ่ะพี่น้องมาเบิ่งเบ็ดกันเลยครับพี่น้องว่า สีใดมาแบบใดนะครับ แล้วก็ใส่แบบใดนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ มาแกะกันเลยครับ มาแกะกันเลยครับ ว่าสิ่งของที่เราสั่งมาเนี่ย สิเป็นจังใด แกะพี่ก็ได้ ตอบแล้วก็ย้ำมาพี่ให้เบิ่งเลยแอนแอนแอน มาแล้วครับมาแล้ว จะใจร่อยจังเลยครับ นะ คันเล็กๆนะครับใส่ถุงมาความ นะครับมีอย่างนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งครับ ก็จะมี เชือกนะครับ สองกล่องเลยเด้อนะครับ ขายเป็นเซตนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าลอกครับพี่น้องนะครับ นี่จะเป็นลอก เป็นแบบหยดน้ำก็บอกนะครับหยดน้ำ สองเซตสองเซต นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอ้าวมีที่ใส่ปลาด้วย นะครับ ซื้อเทียวคุ้มเลยเด้อนะครับ อ้าว เยี่ยมเยี่ยม ซื้อมาสองเซต แล้วก็แถมอะไรมาบ้างนะครับเหยื่อเหยื่อปลอม นะครับพร้อม อย่างละสองเซตเลย ตัวนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์เบ็ด นะครับ ได้มาสอง เซตเลยตกได้จุๆไปเลยครับ ซื้อมาทีเดียวให้คุ้มไปเลยไม่ต้องเดินตลาด ตัวนี้ก็จะเป็นเหยื่อ อุปกรณ์ ทุ่น นะนะครับ อันนี้ นะครับ เหยื่อปลอมเหยื่อปลอม มินิมินิกัน โอ้เป็นยังไงหน้าตา โอ เค อ่า สวยเลยครับด้ามไม้เบิ่งยังไงลูก ด้ามไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะแกะกันเลย มันจะใช้ยังไง ตอบก่อนกันเลยนะ มาดูคันกัน ยาวเท่าไหร่ ตัวนี้น่าจะยาว หนึ่งพันแปด นะครับ ผมสั่งมาพันแปด ไม่ได้พันหกคือสั่นแท้ พันแปด พันแปด ยาวอยู่นะครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ สวยงาม นะครับ สวยงามเลย ว้ายว้าย แล้วเราจะมาใส่ ตัวรอก นะครับ มาเบิ่งครับพี่น้องดูมาใกล้ๆ มาใส่จังได พังพังพัง มาเบิ่งใกล้ๆดู อ่า เอาสองเข้าตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกันแต่น่าจะใส่อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ไม่เปลี่ยนใส่ไม่เปลี่ยน ตัวนี้ คลายเกลียวออกก่อนนะครับเนี่ย สไลด์ขึ้นนะครับแล้วก็วางลง แล้วก็หมุนลง เดี๋ยวจะใส่ให้ดู นี่นะครับ เราได้มาแบบจังสีนะครับพี่น้องนะครับเพื่อซื้อมาเพื่อสีล็อกไว้แนวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็คลายจะเป็นเกลียวนะครับ เพื่อจะใส่ ตัวตะกร้อหมุนนะครับตัวก้านหมุน ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนล็อก ครับ ให้เขาเข้าร่องเขานะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมุนนะครับ อ่า อันนี้ก็ยังไม่เคยใช้เด้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปลดล็อก นะครับ ปลดล็อก ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องนะครับ สวยงาม ราคา หนึ่งเซตก็ห้าร้อยกว่าบาท สองชุดก็หนึ่งพัน หนึ่งพันกับสิบห้าบาท คุ้มเลยครับ ได้ทุกอย่าง สวยงาม เยี่ยมเยี่ยม แล้วเราก็ ชักเข้ามานะครับ เก็บ เก็บก้านเบ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ครอบนะครับ ครอบหัวไว้ ครอบปลายไว้กันมันสไลด์หลุดนะครับ แล้วก็ล็อกด้วย ว้าถือว่าเรียบร้อยนะครับพี่น้อง คันเบ็ด ห้าร้อย สิบบาท ได้ทั้งเซตนะครับ ได้อะไรบ้าง นะครับ หนึ่งเซตก็จะมี ที่ใส่ปลานะครับ แล้วก็ ก็จะได้ เหยื่อปลอมนะครับสองถุง นะครับ แล้วก็จะมีชุด เบ็ดนะครับ ก็ทุ่นลอย นะครับ ตัวนี้ด้วยไม่รู้เรียกเขาเรียกอะไร นะครับเดี๋ยวจะไปศึกษาเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นเซียนตกปลานะครับ นานๆ จะได้ไปตกสักทีหนึ่ง อ่านี่แหละครับ หนึ่งเซต ราคาห้าร้อยสิบ ห้าบาท คุ้มป่ะครับพี่น้องนะครับถือว่าคุ้มนะครับ ขั้นเบ็ดเพิ่นก็ถือว่า โอ้ แข็งแรงแข็งแรงนะครับ นะครับ ต้องไปลองเบิ่งนะครับพี่น้องว่าดีบ่ดีนะครับ ต้องไปลอง นะ ครับ เดี๋ยวเราจะเก็บอุปกรณ์กัน นะครับนะครับ <coughs> สต็อปก่อน อ่านี่แหละครับพี่น้องหนึ่งเซต ห้าร้อยกว่าบาท ถือว่าถูกมากๆนะครับได้ทุกอย่างนะครับเหลือแต่เราไปซื้อเหยื่อ นะครับก็จบเลยนะครับจะกินเหยื่อปลอมก็มีนะครับ ใช้เลยเลยคุ้มมากๆเอา จะใส่ดีบ่ดีก็ต้องไปลองเบิ่งครับพี่น้องนะครับ อ่านี่แหละครับพี่น้อง คันเบ็ดคันเบ็ด คันเบ็ดเขาเรียกว่า ตะกร้อ คือว่าไอ้ตัวปันนะครับพี่น้องแบบหยดน้ำนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ กันหาใส่นะครับ น่าจะดี ต้องไปลองเบิ่งนะครับ นะ ราคามินิมินินะครับด้ามไม้ด้วยสวยด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไปซ้ำเนี่ยครับพี่น้อง พบกันใหม่พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับผม ฝากไปซ้ำเนี่ยนะครับพี่น้องยังไงก็ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe นะครับ ติดตามช่องพ่อดินแม่นิด Channel ด้วยเด้อนะครับพบกันใหม่ครับพี่น้องพบกันตอนไปหาปลานะครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ